ฮัลโหล
ครับ
ผมถามว่าคุณมีเพื่อนหรือคนรู้จักชื่อภูมิพัฒน์คงระวีวงศาบ้างไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นะครับแล้วตัวคุณเนี่ยเคยเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพรรู้ไหม
เคยครับ
เคยช่วงเดือนไหนจำได้ไหม
จำได้ครับ ปีหกสามครับ
ปีหกสาม
ครับ
เขาอยู่ตรงนี้นะผมชี้แจงคุณให้ทราบก่อนนะครับที่ทางเราติดต่อมานะครับเราไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวหาหรือปรักปรำคุณนะครับแต่ทางเราเนี่ยต้องยึดตามหลักฐานที่ได้มานะครับจากบ้านนายภูมิพัฒน์คงระวีวงศานะครับจากการเข้าตรวจค้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหรือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับภายในบ้านนะครับที่เราเข้าตรวจค้นน่ะพบเป็นสิ่งของผิดกฎหมายมียาเสพติดอยู่จำนวนนึงเอกสารอีกหลายรายการนะครับรวมถึงสมุดบัญชีธนาคารนะครับจำนวนยี่สิบเอ็ดเล่มนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
ครับ
มีอยู่หนึ่งเล่มเป็นสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับที่เปิดภายใต้ชื่อข้อมูลของชีวพัฒน์บุญประดิษฐ์นะครับ
ครับ สาขาไหนครับ
เปิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าตุลาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเปิดที่สาขาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
ครับ
มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ฮัลโหล
ครับ